มาเด้อกินลาบซี้นมื้อเช้ามื้อเช้า อันนี้ซองคาบเลยนะมื้อเช้านี่ก็กิน ตอนนี้ก็กินเนาะ คนเจริญอาหาร มาจ้ะ ของแซ่บขึ้นกับผู้มัก นานๆที ทีที่บ่บัดนี้ ลาบซี้นว่าสิกินดิบเนาะบ่เคยกินก็กินบ่ได้ คือว่าเป็นอันเยืองเยืองปากเยืองลิ้นก็เลยไปขัวคือเก่าอืมครับ พออยู่
พลอยแซ่บแซ่บสดคักสุดอยู่ลมนี่บ่
อืม
อืม
พริกกัด
ว่าสิเอาอันนั้นลงเมื่อวานลืม
อืม
คำใหญ่ๆมึงดูจักบาท
อืมสิ้นแซ่บอยู่บ่อยาก
กินแซ่บบ่
เอาคำใหญ่ๆมึงดูเป่งๆ
ข้ามแบบไหนวะ
ก่อนจบคลิป อือหือ
อืมอืมแซ่บๆเด้อมาเด้อพี่น้อง
อืม
อืม
เดี๋ยวนะ